สวัสดีค่ะ วันนี้แหวนก็จะมาพามาชมตาเล็กรดน้ำผักสลัดนะคะ
ครับ
ขณะนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะคะ ผักสลัดเราต้องรดออก ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเรารดเย็นเกินไป ผักของเราใบไม่แห้งนะคะ ใบผักสลัดไม่แห้ง แล้วก็ดินชื้นเกินไปนะคะ ทำให้ผักของเราเป็นเชื้อราได้นะคะ อันนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะคะ ตาเล็กก็รดน้ำ แดดกำลังจ้าเลยนะคะ รดเย็นมากเกินไปผักเป็นเชื้อรานะคะ เราต้องรีบรดผักนะคะ ก็จะมาชมบรรยากาศช่วงบ่าย 3นะคะ ในการรดน้ำผัก วันนี้ตาเล็กรดน้ำผักแหวนก็จะให้ตาเล็กฉีดปุ๋ยทางใบนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนหรือปุ๋ยทางใบ ผักโตแล้วเราจะไม่ใส่ปุ๋ยเม็ดนะคะ เพราะว่าเวลาเราโรยปุ๋ยไปผักอาจจะเกาะอยู่ บน โอ้ยพูดผิดนะคะ เวลาเราโรยปุ๋ยไปนะคะ เม็ดปุ๋ยอาจจะเกาะอยู่บนยอดผักนะคะ ถ้าเรารดน้ำไม่ดีหรือว่ามองไม่เห็นหรือว่า ทำให้ปุ๋ยละลายไม่หมด จะทำให้ผักของเรานะคะ เปื่อยตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นผักของแหวนโตขนาดนี้แล้วแหวนก็จะใช้เน้นปุ๋ยทางใบมากกว่าปุ๋ยเม็ด นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบมะเขือเทศนะคะ ที่แหวนตัดออกนะคะวันนี้แหวนก็จะ มา ตัดแต่งกิ่งใบออกนะคะ เราก็จะไม่เน้นใบให้มากเกินไปนะคะ เพราะว่าเราปลูกเน้นกินผลนะคะ ถ้าเราเก็บใบเอาไว้เยอะเกินไปนะคะ สารอาหารที่เขาดูดขึ้นมาเขาก็จะเอาไปหล่อเลี้ยงใบหมดนะคะทำให้ ลูกมะเขือเทศของเรานะคะ ไม่โตนะคะ แล้วก็ไม่สวยแคระแกรนนะคะแหวนก็จะเอาใบออกบ้างนะคะ ก็จะเหลือเอาไว้บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นใบนะคะ เราเน้น ผลนะคะ ถ้าเราไม่ตัดออกนะคะ สารอาหารก็จะไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าเขาดึงเอาไปเลี้ยงใบหมด แหวนก็จะตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆนะคะ ไปให้หมดทางนู้นเลย เพราะว่าฝั่งทางนู้นก็กำลังดอกนะคะ กำลังออกดอก แหวนก็จะตัดแต่งกิ่งให้เหลือแต่ นับใบจากยอดมาก็อยู่สักประมาณ 4-5 ก้าน 5 ใบนะคะ นี่ ส่วนแปลงผักฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงผักฝั่งทางทุ่งนานะคะ ที่ถ่ายตอนก่อนอันนั้นก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ นี่จะเป็นฝั่งทุ่งนา ตาเล็กก็กำลังรดน้ำผักกาด มีผักสลัดกวางตุ้ง แล้วก็ผักบุ้งนะคะ แล้วก็กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ กำลังงอกนะคะ มองยังไม่เห็นนะคะ ที่เห็นเขียวๆสองแปลงนั้นคือแปลงผักบุ้งนะคะ บรรยากาศนะคะ รดน้ำกว่าจะเสร็จก็เกือบจะเย็นไปแล้วนะคะ ทางนั้นก็จะเป็นแปลงผักเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ แหวนก็จะมาถอนหญ้านะคะกำจัดวัชพืชข้างๆแปลงผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวกำลังงามนะคะ แต่ว่าหญ้าขึ้นเยอะเลยแหวนก็จะมาถอนหญ้าออกนะคะ กำจัดวัชพืชข้างๆแปลงผักออกนะคะ เพราะว่าเป็นที่อยู่ของหนอนแล้วก็แมลงนะคะ แต่ถ้ามีมากเกินไปทำให้ดินชื้นนะคะ ก็จะมีเชื้อราปะปนนะคะ เราต้องกำจัดวัชพืชข้างๆแปลงออกให้หมด แล้วก็จะถอนนะคะ อันนี้ข้างแปลงนี้เป็นถอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไม่มีหญ้านะคะ ก็จะสะอาด ผักสลัดด้านหลังนะคะเพิ่งปลูกได้แค่ 13 วันนะคะ ลงดินได้แค่ 13 วัน ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ ผักของเรางามมากเลยนะคะ งามไวมากเลย 13 วันยังโตได้ขนาดนี้นะคะ